แล้วก็สิบสามเมษายนครับทางช่องเก้าครับพี่น้อง รายการบอกเก้าเล่าสิบครับอย่าลืมชมกันนะครับ
ข้าคือผู้นำประเทศแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ ท่านผู้นำประเทศทั้งสองแผ่นดิน ท่านยกกองทัพมา หมายความว่าอย่างไร
เราต้องการ เพื่อไม่นิ่งในพม่าเหนือ สร้างเรือนหอแต่งงาน ให้กับน้องชายของเราและแต่ละแม่กันตี เพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้นำ ยอมแพ้แก่เราด้วยดีกว่าอย่าให้ต้องเสียเลือดเนื้อเลย
ท่านผู้นำ
อ่า
แห่งประเทศอังวะ ฝีมือของพวกข้าแผ่นดินพม่าเหนือ ท่านคงจะไม่รู้จัก ถ้าท่านไม่เชื่อ ก็ลองถามเมืองขึ้นอย่างตองอูดูก็ได้
ขจรรับรางวัลครับ
ไม่ต้องถามใครให้เปลืองแรงหรอก
ขอขอขัดจังหวะการสู้รบกันไว้นิดหนึ่งครับ ให้ ให้พระองค์เดมังยีได้รับ
เดี๋ยวเจอ
รางวัลก่อนขอบคุณนะครับ ขอบคุณ รับรางวัลน้ำใจครับ ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
ฝีมือของพวกท่าน ระดับข้าท่านคงไม่ต้อง แค่พวกท่าน ผ่านหกทหารเสือไม่ให้ได้ก็แล้วกัน ฆ่ามัน
ไม่ได้เก้าพี่ค่ะ
เก่งจริงนะ
และแล้วการสู้รบจึงได้เกิดขึ้นครับเพราะเป็นคำสั่ง ของพระองค์เดมังยีครับ อ้าวเนี่ย
ไปฆ่ามัน
นี่ครับ
เข้ามา
ไอ้นี่อย่ารอบกัดข้างหลังเลยไม่ไว้ใจซะแล้ว อ้าวเนี่ย ชมการแสดงไว้เรื่อยครับพี่น้อง ครับ เอาเฮ้
ทำไมไม่
ช้าก่อน
ไปวางไว้
เสียงทักท้วงครับทักท้วงเดมังยีครับ
ถอดยศวางอาวุธ
นั่งลง
แล้วก็คุมตัวเฉลย
วางอาวุธครับ
นั่งให้หมด
เอาเลยครับ
ปยศปยศ เฮ้ยถอดยศมัน ถอดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาแล้ว
ถอดยศให้หมด
ไอ้น้องชายถอดยศไปด้วย
ถอดยศเลย
เฮ้ย ถอดยศมัน
มึงใครเนี่ย
พวกมัน
พวกมันเหรอ
พวกมันพวกมัน
พวกใครอาจิบหายหลอกกู
ถอดยศมัน
อะไรน้องกู
ถอดยศเลย
หมดหรือยังวะ
หมดเลยน้องรัก
เต๋า ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
เอาไงดีพระเจ้าค่ะ
ไอ้เต๋าเต๋า ถอดยศไอ้ชุดสีม่วงออก โอ้ทำเป็นเนียนย้ายฝั่ง
เนียนนะละมือเดี๋ยวกูต่อยแม่งเลย เดี๋ยวว่าพวกเดียวกันไป ไม่ออกแล้วนี่นะ หัวให้ออกไง ไม่ออกดัดพื้นห้าสิบที
เอาออก เอา เอาออกให้หมดเลย กูบอกให้มึงเอาออกไงไม่เอาออกเล่า
อะไรอ่ะ
เอาออก
เอาออก
ไม่ไม่ใช่ หมวกมึงเอาออก
กูทหารกู
ทุเรศเหลือเกิน
ท่านสมิงมัชชะ ท่านคือตัวการสำคัญ ในการที่จะปลดแอนเอาจากป่า โดยใช้มือของแผ่นดินอังวะ ท่านมีสิ่งใดจะตัว ว่ามา
มาทำไม
ช้าก่อนองค์เดียมังยี โปรดฟังเหตุผลของข้าก่อน
ผมสอนมัน
ที่ข้ายกกองทัพมาวันนี้นะเป็นเพราะข้ามีความจำเป็น เนื่องด้วยแผ่นดินตองอูของข้าตอนนี้ เกิดทุรยศข้าวยากหมากแพง ประชาราษฎรก็ได้รับความเดือดร้อนจนทั่ว เท่านั้นยังไม่พอ ยังถูกกองทัพ จากพวกชาวอังวะเข้าแทรกแซง มันขู่ข้าพเจ้าว่า หากแม้ว่าไม่ส่งตัวกันซีลูกสาว เป็นคู่แต่งงานให้กับพวกมันแล้วก็ ประชาราษฎรมีเท่าไหร่ มันจะฆ่าไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียว ที่ข้าพูดมาเป็นความจริงทั้งหมดองค์เดมังยี
เฮ้ย
แต่ที่พูดมาอย่างเงี้ยมันก็เอาตัวรอดฝ่ายเดียวดิ
คำพูดของท่านข้าไม่อยากจะเชื่อ ท่านมีสิ่งใดยืนยัน
หากแม้ว่าท่านไม่เชื่อคำพูดของข้า ก็เชิญท่าน เสด็จไปที่ตองอูให้เห็นกับตาของท่านด้วยเถิดองค์เดมังยี
เพราะฉะนั้นทหารทุกข้า
เจ้าค่ะ
แห่งแผ่นดินพม่าเหนือ เร่งเดินทางเข้าสู่ ตองอู
รับที่เก้า
เฮ้ย คุมตัวไป
ไปลุก
ลุกดิไปไป
อย่าฝืน
เดินเดิน
ไปดิ ไปดิ ไป ไป มีดไปด้วย
ไป เดิน
ไป ไปดิ
อ้าวหายฉากนี้ผิดพลาดก่อน
ไป พวกมึง
อ้าวมา